สวัสดีครับ คุณอยู่กับแอดปอง โอเคครับผม <coughs> เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จัก Flare นะครับผมและสิ่งที่คุณควรทราบนะฮะที่เกี่ยวกับ Flare และเกี่ยวข้องกับ XRP อย่างไร ใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไงนะครับผม แล้วก็ความคืบหน้าต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Flare และ XRP นะครับผม โอเค เรามาดูทวิตนี้นะครับผมจาก XRP Crow นะฮะ Flare is combining the best of the XRP, Ethereum smart contract and Avalanche consensus นะฮะ มันคืออะไรนะครับผม คืออ่ะ อันนี้เป็นคำพูด quote ของ Brad Garlinghouse นะ CEO นะครับผม Flare is combining the best of XRP very fast settlement อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วฮะ มัน fast ด้วยอะไรครับผม ด้วยตัว speed นะฮะ ซึ่งสามารถ settle ไอตัวtransaction ได้ประมาณ 3-4 วินาทีนะครับผม ซึ่งจำเป็นต่อเรื่องของการใช้งานในวงกว้างใช่ไหม Flare ตัว Flare มีความสามารถนี้นะ Flare เรื่องของ smart settlements fast settlements นะฮะ แล้วก็ Ethereum smart contracts นะฮะ คือ XRP Ledger เนี่ยไม่ได้มีเขาเรียกว่าเป็น turning incomplete หรือว่าไม่ได้มีชุดคำสั่งอยู่ใน network นะฮะที่แน่นอนเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอตัว XRP Ledger เนี่ยต้องการให้ระบบมันรันได้อย่างรวดเร็วนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว capability นี้ไม่มี แต่ว่าFlare เนี่ยมีความสามารถของ XRP บวก Ethereum นะครับผม แล้วก็บวกตัว Avalanche ซึ่ง Avalanche คืออะไร แต่ Ethereum เรารู้อยู่แล้วนะ Ethereum เนี่ยเป็น blockchain นะฮะ network ที่มีตัว smart contract หรือว่าเป็นเขาเรียก Turing complete มีเซตคำสั่งที่คนสามารถจะทำตัว D application หรือ decentralized application เนี่ย on top บน network นั้นเพื่อที่จะมาจ่ายเงินหรือว่าทำเงื่อนไขต่างๆ หรือรับเงื่อนไขต่างๆนะฮะอันนี้เขาเรียกว่า Turing complete คือพูดง่ายๆว่าเอาส่วนดีของ XRP เรื่องของ fast settlement นะครับผม แล้วก็เรื่องของ capability ที่เรียกว่า smart contracts ตัวนี้ บวกกับ Avalanche คือตัว consensus ซึ่งไม่ได้ใช้ระบบ mining ไม่ว่าจะเป็น proof of work ต่างๆ หรือว่า proof of stakes ก็แล้วแต่นะครับผม which help to expand XRP utilities and allow developer to create smart contracts for new use case like lending and DeFi จริงๆ lending นี่ก็ใช่นะครับผม หรือไม่ก็ DeFi หรือ decentralized finance นะครับนั่นคือจุดที่ตัว Flare มีนะครับผม ซึ่งข้อดีของ XRP ของ Ethereum นะฮะ แล้วก็ Avalanche Avalanche เนี่ยคือตัวอัลกอริทึมของ consensus ของตัว XRP นะครับ อ่ะ และ ก่อนอื่นนะฮะ จริงๆ มีอัปเดตอีกตั้งหลายอย่างนะฮะที่ผมอยากจะให้ดูเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆตรงนี้แป๊บหนึ่ง มีคนนะฮะเคยเคลมว่า โอเค I was offer 550 นะ 550 US dollar นะฮะ say that Ripple is scam นะฮะมีคนจ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนั้นนะอันนี้เป็นโพสต์สมัยโบราณมากๆนะปี 2013 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูก่อน เมื่อโอเค และความคืบหน้านะฮะเมื่อเรื่องเข้าถึงสภามันก็จะเฮฮาแบบนี้นะครับผม Senate Elizabeth Warren say cryptocurrency need more regulations. โอเค แล้วแต่ตอนอื่นนะเออ แต่ตอนนี้ไปดูอารมณ์ตลาดกันนะครับผม โอเคโซซาโซเซนะครับผมตลาดโอเคฟื้นกลับมานะฮะอยู่ในแดนบวกนะครับผม Bitcoin นะครับผมบวกมาอยู่ที่7บวกมา 7%นะครับผม7 7.4%เลยนี่เด้งให้เห็นกันจะๆนะครับผม BTC นะฮะอยู่ที่ราคา 36,892 US ดอลลาร์ per Bitcoin นะครับผม Ethereum นะฮะ Ethereum อยู่ที่ 2,500 นะครับผม 2,521 นะครับผม 2,521 US ดอลลาร์ per Ethereum นะฮะ บวกมา 2 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม Market Dominance นะฮะ Market Dominance ของ Bitcoin กลับมาที่ 44%นะครับผม เขาจะช่วงชิงความเป็น 1 นะฮะ ด้วยขาลงกันลึก <laughs> Binance อยู่ที่ 358 นะครับผมเหรียญ per Binance นะฮะ Dogecoin อยู่ที่ 32 เซนต์นะครับผม 32 เซนต์ Dogecoin นี่เป็นคือมีกองเชียร์อยู่นะครับผม และเริ่มมีคนที่เข้าไปปรับปรุงระบบ network นะฮะCardano นะครับผม Charles Hoskinson ว่ายังไงนะฮะ1เหรียญ55 เซนต์นะครับ บวกเล็กน้อย เรียกว่าไม่บวกดีกว่านะ 0.71% XRP อยู่ที่ 87 เซนต์นะครับผมบวกมา 2%ตัว Stellar นะครับผม Stellar ไปไหนละ โอเค XML Stellar นะฮะอยู่ที่ 34 เซนต์นะบวกมา 1.59%นะครับผมสำหรับใครที่ยังถืออยู่คุณคือผู้โชคดีนะฮะคุณคือ holder นะครับผมคุณที่จะผ่านไอ้ dip ครั้งนี้ไปนะครับผมเขาเรียกว่า diamond hands นะฮะ diamond hands นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ละคนมีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้น do your own research นะฮะศึกษาด้วยตัวเองเสมอนะตัดสินใจจากการศึกษาของตัวคุณเองเสมอนะครับและนี่ไม่ใช่ financial advice นะไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับผม โอเค TA นะครับผม XRP นะรันอยู่ที่ 80 ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ 80 87 เนาะ87 ประมาณ 87 นะ gap อยู่ที่ประมาณ 86 ถึง 88 นะครับผม 86 ถึง 88 โอเค ก็แกว่งอยู่ในกรอบแคบๆนะฮะ หลังจากที่ดีดจากประมาณ 80 เซนเนี่ยขึ้นมาที่ 90 เซนแล้วก็ชนแนวต้านนะครับผม ถ้าเกิดเราขึ้นไปอยู่ที่ 1 เหรียญ10 11 เซน1เหรียญ11 เซนก็จะเป็นการ confirm นะครับผม แต่ผมยังไม่เชื่อว่าเราจะแตะได้ใน เวลาอันใกล้นี้นะครับผม แล้วเสร็จแล้วพรุ่งนี้มันดีดเด้งใส่หน้าผม <laughs> อย่างนั้นผมก็โอเคนะครับ ถ้าจะดีดนะฮะ ถ้าจะให้ดูพฤติกรรม ของ XRP นะฮะ นักลงทุนต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับผม คุณเห็นอะไรไหม นี่ ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิดนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคุณต้องระมัดระวังแล้วกัน โดยเฉพาะใครที่เล่น Margin นะครับผม โอเคไหมดูแลตัวเองนะ ผมรู้ว่าคุณเทรดนะครับผมมือไฟนะฮะ มือไฟลุกนะครับผมคีย์บอร์ด mechanical keyboard คีย์แกรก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 นะฮะ ผมพิมพ์ไม่เก่งแล้วนะครับผมอ่ะ ก็แล้วแต่นะฮะ ใครเป็นเทรดเดอร์ ใครเป็นDeFi analyst นะฮะ ใครเป็น holders นะ position ตัวเองให้ถูกต้องตามรสนิยม ได้เลย โอเค อ้าว ฝากนิดนึงนะครับผม Twitter XRPONG XRPONG นะครับผมเป็นการอัปเดตนะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างผมไม่สามารถอัปเดตในคลิปได้ทันท่วงทีนะฮะ ก็เข้าไปติดตาม Twitter ได้นะครับผม แต่ว่าจะวิเคราะห์เจาะลึกให้นะฮะ อยู่ใน community นี้นะสำหรับ Twitter นะครับผม อันไหนที่สำคัญนะ ผมจะเอามาลงใน community หรือว่าชุมชนของช่องนะฮะ ช่อง XRPONG นะฝากกดติดตามตรงนี้นะครับผม หรือจะให้ทิปกดเข้าจอยตรงนี้นะครับผมสนับสนุนให้ผม มีกำลังใจในการทำต่อไปนะครับ โอเค playlist เป็นเรื่องของ library นะฮะเป็นเรื่องของข้อมูลคลิปเก่าที่คุณควรจะมีพื้นฐานสำหรับตัว XRP และต่อยอดไปที่ Flare นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จัก XRP อ่ะรู้จักแต่ Flare เลย มันก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ทั้งนั้นแหละครับผม แต่ว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะสำหรับ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับโอเค โอเค อันนี้ต้องบอกนะฮะ อันนี้ต้องบอก เพราะว่าเป็นห่วงนักลงทุนนะครับผม เขาบอกอะไรนี่ top 7 advice นะ 7 คำแนะนำสำหรับนักลงทุนนะฮะ do your own research นี่พูดนะฮะ ก็ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวคุณเองนะครับผม do your own research นะ การตัดสินใจจะอยู่ที่จุดนี้นะครับผม อันนี้สำคัญมาก ๆ นะ อันที่ 2 คือ buy low sell high นะครับผม TA ของคุณเนี่ยจะต้อง สามารถบรรลุผลประโยชน์ตรงนี้ให้ได้นะ ไม่งั้นคุณจะนั่งดูกราฟไปเพื่ออะไรนะครับผม buy low sell high คุณต้อง position ของตัวเองเป็นเท่าไหร่ คุณเป็นนักเทรด1ชั่วโมง 4 ชั่วโมง day กราฟ day กราฟ week กราฟ <laughs> อะไรอย่างนี้ ถ้ากราฟปีนี้สงสัยจะดอย <laughs> โอเคนะฮะ อย่าลืม buy low sell high นะ not buy high sell low โอเคไหมครับผมอันนี้คือ ใจนะต้องใจเลยนะฮะ Hold นะฮะ hold or hold นะฮะ hold on your dear life นะฮะ เออคือ คุณจะต้องรู้ว่าจุดไหนขายเอ้ยจุดไหนซื้อจุดไหนขายและจุดไหนถือนะครับผม don't FOMO อันนี้ห้ามเลยนะครับผมกลัวตกรถแล้วไม่ได้ของนะฮะอย่าไล่ราคานะคริปโตผมเมื่อกี้ผมโชว์ชาร์ตให้ดูแล้วนะ TA ขึ้นสุดลงให้มิดนะครับผมระมัดระวังนะ don't FOMO นะ have patience อันนี้เป็นเรื่องของ จิตใจนะฮะ don't be emotional นะฮะคืออย่าตัดสินอะไรด้วยอารมณ์นะครับผมก็ มีความใจเย็นนะครับผมโอเคผมเข้าใจแหละว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำยาก แต่มันจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับคุณนะครับผม take profit นะ always take profit นะฮะคุณหาจุดออกได้เรื่อยๆนะฮะจุดออกของคุณอยู่ตรงไหน คุณเป็นนักลงทุนระดับไหนเนี่ยไม่มีสไตล์ไหนไม่มีแผนไหนที่จะเหมาะกับตัวคุณไปมากกว่าตัวคุณวางแผนตัวนั้นเองนะครับผมโอเคไหม แน่นอนครับผม don't spend more นะครับ than you can afford to lose นะฮะอย่าจ่ายมากกว่าเกินที่สิ่งที่คุณจะ ยอมให้มันเสียไปได้อะเออคืออันนี้คุณก็ควรจะต้องระมัดระวังนะครับผม โอเคไหม โอเค อัปเดตนะ Quick Update สำหรับ Flare Finance นะครับผม ตอนนี้ Flare Finance เนี่ยมี asset อะไรที่สามารถ wrap ได้นะครับ แล้วก็เทรดกันในตัว Flare Finance แน่นอนครับผม Flare Finance คือตัว Decentralized Finance อย่างที่ต้นคลิปผมบอกไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใคร ยังไม่เรียนรู้นะฮะ ควรจะเรียนรู้ได้แล้วนะครับผม ตัวช่วงเวลาที่เขาจะออนไลน์ไลฟ์เนี่ย ก็อยู่ในช่วง ราวๆนี้นะฮะยังไม่มีประกาศชัดเจนมานะครับผมแต่ว่าที่แน่ ๆ เรื่องของตัว address ที่คุณจะควรจะต้องทำนะฮะมันจะหมดเขตวันที่ 11 แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณต้องไป set up นะฮะสำหรับใครที่เป็น hardware wallet ไอตัว hardware wallet เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้ อันนี้คือตัวอย่างของ hardware wallet นี่อันนี้คือ Ledger Nano ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ hardware wallet นะครับผม คุณก็ต้องไป set up ตัวเซตตัว Ethereum address นะครับผม เพื่อที่จะรับไอตัว Flare ตัวนั้นนะครับผมเหรียญ Spark นั่นเองหรือว่า FLR นะครับส่วนใครที่เก็บที่exchange ที่ support คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะนะมีคนถามว่าแล้วต้องทำอะไรไหม ถ้าเกิดคุณเก็บใน exchange ที่ support airdrop ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับผม อย่าลืมนะฮะ ไอตัว snapshot เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะ วันที่ 12 ธันวานะครับผมที่0นาฬิกาเวลา GMT หรือว่า Greenwich Mean Time นะฮะ เวลา 0 GMT นะครับ ซึ่งถ้าคุณอยู่ประเทศไทย มันก็จะเป็น ตอน 7 โมงเช้านะครับผม เป็นตอน 7 โมงเช้า เพราะฉะนั้น หลังจากนั้นถ้าเกิดคุณเอาเหรียญออกเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวทำ snapshot แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้มีเหรียญนะครับผมก่อนหน้านั้น คุณก็ไม่ได้ โอเคไหม <laughs> มีคนถามว่าแล้วจะได้ไหม คือมันต้องถือตอนที่เขาทำ snapshot นะ คือจำนวนคงเหลือตอนที่เขาทำ snapshot นั่นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดหลังจากนั้นคุณจะขายคุณจะอะไรก็เรื่องของคุณนะครับผม แต่ตอนที่เขาทำ snapshot เนี่ยคุณจะได้ airdrop ถ้าเกิดใน exchange ที่ support คุณไม่ต้องทำอะไรนะฮะ แต่ว่าคุณต้องไปเช็คก่อนว่า exchange ที่คุณใส่ support หรือเปล่า และถ้าเกิด คุณทำตัวถือไว้บน Ledger ตัวส่วนตัวของคุณเอง อันนี้คุณก็ต้องไปตั้งตัว Ethereum address นะฮะ โอเค ซึ่งผมก็เคยพูดในคลิปที่แล้วนะฮะ โอเค อ่ะ คราวนี้ตัว Flare Finance ตัวนี้ support อะไรบ้างนะครับผม แน่นอน YFLR YFIN นะฮะ YFlare YFIN นะครับ YUSD Flare นะครับผม ตัวนี้แหละที่เราจะได้ทำ snapshot ฟรีนะฮะ แล้วก็ ที่ได้ฟรี แล้วก็ตัว XRP เหรียญ XRP LTC Litecoin XML XLM นะครับผม Stellar ก็ support Dogecoin ก็ support Algo ADA เดี๋ยวนะ be able to utilize on เฮ้ เอ๊ะ Cardano นี่ได้แล้วเหรอ เออ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ เออ ผม Cardano เห็นไหม ผมเคยโพสต์ไว้ว่า come on Cardano นะฮะ ยังไงก็ Cardano อ๋อ Cardano นี่ก็ support ก็คือ Tab Assets นะฮะ Shiba SHIB นะฮะ เหรียญ SHIB Sansui นะฮะ นี่โหวตเหรียญมีมนะฮะ เหรียญเมเมเหรียญมีมเนี่ยอยู่ในนี้นะครับผม เหรียญ Ethereum Network TEL CEL นะครับผม Binance นะฮะ DeFi Cake Swap Cake นะครับผม Pancake Swap นะฮะ More asset will be able to vote Zen โอ้ ADA Cardano ว้าว โอเค เยี่ยมไปเลย Flare Finance นะฮะ ที่กระหึ่มอีกอันนึงนะครับผมก็คือ Future of Digital Assets นะฮะ Join the Premium Decentralized NFT Platform นะฮะ เออตัวนี้เอาอันนี้คือ Binance คุณเห็นไหมว่าใครก็อยากจะมีตัว NFT platform เพราะว่าใน NFT เนี่ยนะฮะหรือ non fungible tokens เนี่ยจริงๆ มันเป็นแค่ pilot run นะฮะเป็นแค่แบบเหมือนการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งในความคิดของผม มันคืออะไร จริงๆ แล้วมันคือการ tokenize แต่ตอนนี้เขา tokenize เรื่องของ artwork เรื่องของศิลปะ เรื่องของงานศิลปะต่างๆนะ สิ่งที่ถามว่าแล้วทำไมมันไปทำในแกลเลอรี่ไม่ดีกว่าเหรอ ตอนนี้คุณเห็นไหมว่าถ้าเกิดเราทำ NFT หรือว่าวาดรูปเนี่ยอยู่บนของจริง เขาเรียกอะไรใน real world อ่ะคุณก็ต้องมี art gallery ใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่า art gallery เนี่ย มีใครที่เขามีเส้นสายที่จะประมูลให้คุณได้บ้าง สมมติว่าคุณเป็นดีไซเนอร์ดัง คุณเป็นศิลปินที่โด่งดังนะสมมตินะ เขาก็จะเอางานของคุณไปประมูล แปลว่าอะไร แปลว่า network ที่คุณเอาศิลปะของคุณไปวางก็สำคัญนะฮะว่ามีการเข้าถึงแหล่งรายได้เงินทุนขนาดไหนนะครับผม และแน่นอน Flare เนี่ยสามารถ swap ตัว asset ต่างๆ ได้ แล้วตอนนี้ อย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ว่า asset ที่ support ก็เดี๋ยวก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่ 1 growth นะฮะการเจริญเติบโตของมูลค่า ของตัว network เนี่ยมีนะครับผมเนี่ยแหละนั่นแหละ ไม่งั้นนะ Binance เนี่ยมันไม่ดีดไปเป็น 300 ไปเป็น 700 ไปเป็น 600 ไป 700 อะไรอย่างเงี้ยฮะมูลค่าของมันเนี่ยมีการเจริญเติบโต อย่าลืมว่า Flare นะครับผม คือก็มีคุณสมบัติแบบนั้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว NFT อ่ะมันจะมา มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาศิลปะของคุณไปไว้ใน network ไหนที่มีมูลค่าและมีการเข้าถึงนะฮะมีอรรถประโยชน์ตรงนั้นไม่จำเป็นนะฮะก็แล้วแต่ของคุณคุณเลือก Binance ก็แน่นอน แต่ Binance ก็ support asset นะครับผม โอเคไหม BNB support asset บน Flare อ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ยก็เป็น network นะฮะคุณก็ดูถามว่าเอาใส่ network พวกนี้คืออะไร อันที่ 1 เด้งหนึ่งก็คือคุณได้ value ของ asset ที่สมมติว่าเกิดคุณซื้อภาพภาพหนึ่งอ่ะ มาด้วยมูลค่าหนึ่ง สมมติว่าซื้อมาด้วยประมาณ 6 Ethereum นะฮะ ในช่วงก่อนหน้าสมมติ Ethereum ราคา 1,000 นะฮะแล้ว อันที่ 1 ราคาของ asset เนี่ยถูกประมูลขึ้นไปเป็น 10 Ethereum นะแล้วก็มูลค่าของ Ethereum ต่อ Fiat หรือว่าต่อ US ดอลลาร์เพิ่มขึ้น มันก็จะได้ 2 เด้ง เข้าใจปะเหมือนกับมีมูลค่าของ asset ที่ถูกประมูลในระบบเพิ่มขึ้นนะนี่คือการไล่ราคาในการประมูล แล้วไหนจะ asset ตัวที่เป็นรองรับในระบบที่มันมีมูลค่าเมื่อเทียบจาก fiat นะ ออกไปอย่างเช่น สมมติราคาของ Ethereum เพิ่มขึ้นจาก 1,000 ETH 1,000 1 ETH เท่ากับ 1,000 US ดอลลาร์ไปเป็น 1 ETH เท่ากับ 2,000 US ดอลลาร์หรือแม้กระทั่ง Flare คุณก็ลองดูเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่แบบน่าสนใจมาก ๆสำหรับ NFT ถ้าเกิดใครยังไม่มองแล้วผมมองมากไปกว่านี้ไอตัว non fungible tokens เนี่ยมันสามารถแปลงทุกๆ asset ที่อยู่บนโลกเราเนี่ยให้เป็นโทเค็นได้ stocks ก็ดี หุ้น บ้านที่ดินอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถามว่าที่ดินเนี่ยถ้าเกิดขายคุณสมมติว่าคุณไม่มีตังค์ซื้อหรอกที่ชายทะเลแพงๆอะไรแบบนี้นะฮะในจังหวัด อย่างกรุงเทพเหรอไม่ อย่างเช่นพัทยาหรือว่าหัวหิน หรือว่าภูเก็ตอะไรพวกนี้ที่ชายทะเลไร่หนึ่งก็แพงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมัน tokenize ปุ๊บแล้วคุณสามารถแบ่งสรรปันส่วนของการซื้อได้ไปเป็นเหมือนกับคุณซื้อคอนโดซื้อที่ดินเหมือนซื้อคอนโดคุณซื้อแบบล็อกหนึ่งเงี้ย คือถ้าเกิดคุณไปขอซื้อกับเจ้าของอ่ะแล้วขอซื้อสมมติว่าเขาขาย3ไร่คุณขอซื้อแค่ประมาณ1ตารางวาก็ไม่มีใครขายคุณใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิด tokenize เนี่ยการซื้อขายมันจะเกิดขึ้นได้คุณก็ได้สัดส่วนตรงนั้นนะฮะแล้วก็พื้นที่จริงๆก็อาจจะไปทำอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณก็ได้ผลประโยชน์นอกจากได้ผลประโยชน์ในสิ่งนั้นแล้วคุณได้ผลประโยชน์ในระบบ network ที่มันเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นมันคือ2เด้งนะครับผมคุณก็พิจารณาแล้วกันนะครับ อันนี้คืออนาคตซึ่งผมคิดว่าน่าจะเกิดในอนาคตเนี่ยแหละประมาณสัก 3-5 ปีนะฮะถ้าเกิด มีการใช้ adoption ไอตัว decentralized finance อย่างจริงจังนะครับผม โอเคมาดูครับผมเรื่องของ inflation อ้าว <laughs> โอเค โอ้โห inflation ดีดไป 5% year on year นะครับผม ถามว่ามันดีดเพราะอะไร คือคุณคิดดูว่า ก่อนช่วงที่มี pandemic นะฮะช่วงที่มี เขาเรียกอะไรโรคระบาดนะฮะหนักจัดๆหนักไหนเราอัดฉีดเงินไปถึงขนาดไหนเราอัดฉีดเงินไปเพียบเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะไอตัวเพดานของเงินเฟ้อมันมารออยู่แล้ว เพียงแต่ว่า คนก็ไม่ได้เกิด demand การใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อมันก็ยังไม่ pick up นะฮะคราวนี้เรื่องของ pandemic มันเริ่มซาซาลงไป แล้วก็ เงินที่อัดฉีดเนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อจะพุ่ง พุ่งกระฉูดนะ มากๆนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าเราเอาเงินออกมาช่วยตัวโควิดเนี่ยเป็นว่าเล่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ relief check นะครับผมหรือว่า relief check หรือไม่ก็เรื่องของ อะไรอะเงินช่วยเหลือต่างๆนะฮะที่แต่ละรัฐบาลเนี่ยพิมพ์เงินกันออกมานะครับผม กระฉูดแน่ๆ แล้วถามว่าประเทศไหนเนี่ยมันจะมีผลกับทั่วโลกก็ US ดอลลาร์ไง
Gains. It is really the story of the reopening, right? No question there.
US consumer inflation jumped 5% year on year in May
You've also had some supply hiccups that have caused problems in certain categories.
พุ่งกระฉูด
So not only
ปูดๆนะฮะ
do you have increased demand, but you, because of the reopening economy and the success of the reopening economy, but you also have the
โอเค เนี่ย ระวังเรื่องของ hyperinflation นะครับผมคิดว่าจะเป็นปัญหานะฮะ เป็นปัญหาแน่ๆนะครับผม Talks increase demand sticky price on โอเค ก็ จูเลีย ชัตลีนะฮะ น่าสนใจจริงๆนะครับ เขาเป็น นักข่าวที่ มองทะลุปรุโปร่งในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็รู้จัก XRP เป็นอย่างดี โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปฟัง Senator Elizabeth Warren says นะฮะ ไปฟัง Senate Elizabeth นิดนึงเรื่องของ cryptocurrencies นะฮะ
Senator Warren, thank you so much for joining us. Let's start with the digital currencies that are going up and down every day a lot.
อือฮึ โอเค
You started the hearing with some pretty harsh words for them,
วอชิงตันเนี่ย หมายถึง พวกสภานะ ครับผมพวกกฎหมายการเมือง
saying they failed to deliver on some of the promises of a more inclusive financial system.
อือฮึ
They're volatile. They're not good for
อืม
spending. In your view, do they need to be regulated further? And is there something specific in mind that you have that would sort of bring this area under control better?
อืม
So this was our first hearing on digital currencies, and we had a chance to talk with experts, bring in a lot of senators around it. But the bottom line was that what's happening right now in cryptocurrency,
Yeah.
like Bitcoin and Dogecoin, it's a wild west out there.
อืม
And it makes it not a good way to buy and sell things, and not a good investment, and an environmental disaster.
อืม ยังไง กฎหมายก็ต้องออกมา
So do we need some regulation around this?
แล้ว ก็คือผม คิดว่าไอ้จุดนี้มันก็เหมือนอินเทอร์เน็ต
You bet we do.
ซึ่งเรื่องของกฎหมายผมคิดว่าถ้าเกิด กฎระเบียบมันชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้ไอ้วงการของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีความก้าวหน้า แล้วก็แทนที่จะเป็นตลาดเรื่องของ speculation เรื่องของ ราคาของมันจะวูบวาบตามดาราทวิตหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ทวิตเนี่ยกลายเป็นเรื่องของการนำมันไปใช้อะมันเหมือนกับสมัย .com ที่โอ้โหทุกอย่าง .com .com นะแต่ยังไม่มีการใช้งานจริงๆ จนกระทั่ง เมื่อเทียบกับในปัจจุบันนะฮะเรื่องของ e-commerce เรื่องระบบธุรกิจทุกอย่างนะฮะเรื่องของการขาย retail ไปจนถึง wholesale นะฮะก็ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันถึงยุคที่เราจะเปลี่ยนผ่านไอ้ตัว มูลค่านะฮะจากใน ระบบเดิมไปเป็นเรื่องของระบบดิจิตอลที่เราจะส่งผ่าน ตัวมูลค่าผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ได้แล้วนะครับผมซึ่งจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็จะมีคริปโตเคอเรนซีที่จะคอยผลักดันอยู่ไม่กี่ตัวนะครับผม คุณก็ลองคิดดูครับว่าตัวไหนจะเป็นทางเลือกนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะฮะผม I had zero doubt นะฮะผมไม่เคยมีความสงสัยและลังเลเลยนะครับผม และนั่นคือ สรุปของคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ